สวัสดีเช้าวันใหม่ใส่ใจภาวนาครับพี่น้อง วันนี้วันอาทิตย์วันที่สี่กุมภาพันธ์นะครับสองพัน ยี่สิบสี่วันนี้เป็นวันอาทิตย์ที่ห้าเทศกาลธรรมดา ก็นำเอาบทอ่านจากคำอธิบายจดหมายนักบุญเปาโลถึงชาวกาลาเทียโดยนักบุญ อากุสตินพระสังฆราชเช่นกัน ในหัวข้อบอกเราจงเข้าใจผล ของพระสถานของพระเป็นเจ้า นักบุญเปาโลเขียนจดหมายถึงชาวกาลาเทียเพื่อทำให้พวกเขาเข้าใจว่าโดยอาศัยพระสถานของพระเจ้าพวกเขาไม่ได้อยู่ใต้บัญญัติอีกต่อไปพวกเขาได้รับพระวรสารแล้วยังมีบางคนในท่ามกลางชนชาวยิวที่ได้เข้าสุนัตแล้ว แม้พวกเขาจะเรียกตนเองว่าคริสตชนพวกเขาก็ไม่ได้ยึดมั่นในพระคุณที่ได้รับ พวกเขายังต้องการที่จะอยู่ใต้แอกของกฎบัญญัติบัดนี้พระเป็นเจ้าทรงวางแอกนั้นแก่ผู้ที่เป็นทายาท ของบาป แต่ไม่ใช่สำหรับผู้ที่เป็นข้ารับใช้ของความเที่ยงธรรมกล่าวคือพระเป็นเจ้าประทานกฎบทบัญญัติที่เที่ยงตรงแก่คนอธรรมแสดงให้เขาเห็นบาปของตนไม่ใช่ลบล้างบาปเพราะบาป ได้รับการอภัยโดยอาศัยความเชื่อที่แสดงออกเป็นการกระทำด้วยความรักชาวกาลาเทียได้รับพระราชทานอันนี้แล้วแต่ผู้ที่เข้าสุนัตทักท้วงว่าพระวรสารช่วยพวกเขาให้รอดไม่ได้ถ้าไม่ได้ผ่านการเข้าสุนัต พวกเขาปรารถนาที่จะถือตามขนบธรรมเนียมจารีตของชาวยิวดังนั้นชาวกาลาเทียจึงเริ่มซักถามเปาโลเรื่องการเทศถึงพระวรสารของท่าน เพราะท่านไม่ได้เชิญชวนคนต่างชาติให้มาถือตามชาวยิว ตามที่ท่านอัครสาวกคนอื่นได้กระทำกัน แม้นักบุญเปโตรเองก็ยอมจำนนกับพวกเข้าสุนัตที่ยืนยันว่าเรื่องนี้สำคัญที่สุด ท่านแสร้งทำเป็นเชื่อว่าพระวรสารไม่ทำให้คนต่างชาติรอดได้นอกจากพวกเขาจะได้ถือตามแอกแห่งบทบัญญัติแต่เปาโลเตือนท่านในการแสดงเสแสร้งนี้ดังที่ปรากฏอยู่ในจดหมายฉบับเดียวกันเรื่องคล้ายๆกันนี้มีอยู่ในจดหมายของเปาโลถึงชาวโรมด้วยแต่ด้วยหลักฐานที่ต่างกัน โดยทางจดหมายถึงพวกเขานักบุญเปาโลสามารถแก้ไขการโต้แย้งเรื่องการขยายตัวขึ้นระหว่างชาวยิวและชาวต่างชาติที่กลับใจได้ในจดหมายฉบับที่ปรากฏนี้นักบุญเปาโลเขียนถึงผู้ที่ตกอยู่ในอิทธิพลและความวุ่นวายจากผู้ที่เข้าสุนัตชาวกาลาเทียพากันเชื่อพวกเขา และคิดว่าท่านเปาโลเทศนาสั่งสอนไม่ถูกต้อง เพราะท่านไม่ได้สั่งให้พวกเขาเข้าสุนัตดังนั้นท่านอัครสาวกจึงเริ่มกล่าวว่าข้าพเจ้าประหลาดใจนักที่ท่านทั้งหลายมีใจรวนเรผินหน้าหนีโดยเร็วจากองค์พระผู้เป็นเจ้าทรงเรียกท่าน ให้เข้าในพระสิริรุ่งโรจน์ของพระคริสต์เจ้าและได้ไปหาข่าวดีอื่นๆต่อจากนี้มีคำแนะนำสั้นๆเกี่ยวกับประเด็นที่ว่าพึงสังวรถึงการเริ่มจดหมายของเปาโลท่านกล่าวว่าท่านเป็นอัครสาวกไม่ใช่มาจากมนุษย์หรือมนุษย์แต่งตั้ง ถ้อยคำเช่นนี้ไม่ได้ปรากฏในจดหมายฉบับอื่นๆของท่านเลยท่านแสดงให้เห็นชัดว่าพวกที่เข้าสุนัตในส่วนของพวกเขาไม่ได้มาจากพระเป็นเจ้าแต่จากมนุษย์อำนาจในการประกาศพระวรสารของท่านต้องถือว่าเท่าเทียมกับอัครสาวกอื่นๆเพราะท่านได้ถูกเรียกมาเป็นอัครสาวกไม่ใช่จากมนุษย์หรือมนุษย์แต่งตั้งแต่โดยพระเป็นเจ้า พระบิดาและพระเยซูคริสต์เจ้าพระบุตรของพระองค์ครับพี่น้องอันนี้ก็เป็น เกร็ดเรื่องราวสมัยของนักบุญเปาโลที่คำสอนของท่านนั้นก็จะว่าขัดแย้งกันกับสิ่งที่เปโตรสอนก็ได้ขณะที่นักบุญเปโตรนั้นก็สอนแล้วก็จะว่าเอาใจ บรรดาชาวยิวหน่อยก็ได้ก็คือ อ้าวการเข้าสุนัตก็เป็นสิ่งสำคัญนะเพราะนั้นต้องมีการเข้าสุนัตด้วยก็สอนถึงพระเป็นเจ้าด้วยในตะกี้บทอ่านก็บอกว่า เปโตรก็ทำนองว่ายอมอ่อนให้กับชาวยิวที่เคร่งครัดเหมือนกันแต่ว่าสำหรับเปาโลนั้นไม่ใช่เปาโลนั้นท่านก็อ้างชัดเจนบอกการเข้าสุนัตนั้นเป็นเปลือกเป็นกระพี้เป็น สิ่งที่ไม่ใช่แก่นแท้ของสิ่งที่พระเยซูเจ้าทรงสอน สิ่งที่พระองค์สอนนั่นก็คือความรัก และความเชื่อมั่นศรัทธาเราจึงเห็นว่าทั้งสองท่านนั้นก็สอนขัดแย้งกันแต่ว่าก็ไม่ได้คัดง้างคัดค้านกันจนกระทั่งเกิดการทะเลาะเบาะแว้งหรือว่าแยกตัวจากกันแล้วก็ไม่ใช่แล้วก็เป็นเรื่องราวที่พระเป็นเจ้าก็ทรง ทำให้ เปาโลนั้นเป็นอัครสาวก เป็น ผู้ที่มีความเข้มแข็ง ในความเชื่อต่อพระเป็นเจ้าถือว่าความ เชื่อของพระเบญต่อพระเป็นเจ้านั้นเป็นสิ่งสำคัญและยิ่งใหญ่และท่านก็อธิบายว่าท่านเองนั้นเป็นคริสตชน ก็ไม่ได้เป็นโดยการเลือกของมนุษย์แต่ว่าพระเป็นเจ้าพระองค์ทรง โปรดเรียกและเลือกท่านเองเราก็จำได้ว่าการที่เปาโลกลับใจนั้นไม่ได้กลับใจเพราะคำเทศคำสอนจากมนุษย์แต่ว่ากลับใจเพราะอัศจรรย์ที่พระเยซูเจ้าที่พระเป็นเจ้าทรงกระทำให้ท่านนั้น ได้เห็นได้เข้าใจแล้วก็ได้รับพระสถานรับพระพรจากพระเป็นเจ้านะครับเพราะฉะนั้นวันนี้พี่น้องการเจริญชีวิตของเรานั้นการเจริญเป็นคริสตชนนั้นจึงจึงมีความสำคัญอยู่ที่ชีวิต ชีวิตที่สนิทสัมพันธ์กับพระเป็นเจ้า ไม่ใช่เป็นชีวิตที่เพียงแต่การปฏิบัติภายนอกเท่านั้นการปฏิบัติภายนอกก็สำคัญ แต่ว่าการปฏิบัตินั้นมันต้องออกมาจาก ส่วนลึกของจิตใจออกมาจากความเชื่อมั่นและความเลื่อมใสศรัทธาในพระเป็นเจ้าความเป็นหนึ่งเดียวกับพระเยซูเจ้ากับพระเป็นเจ้านั่นเองนะครับไม่ใช่ออกมาเพราะว่าเป็น กฎ ข้อบังคับหรือความคิดของมนุษย์ที่ตั้งขึ้นนะครับเพราะฉะนั้นวันนี้ก็ขอให้เราได้ เจริญชีวิตอย่างแท้จริงภายใต้ความรักของพระเจ้าที่พระองค์มีต่อเราและนำความรักนั้นไปยังเพื่อนพี่น้องที่อยู่รอบข้าง ขอพระเป็นเจ้าผู้ทรงสรรพานุภาพพระบิดาและพระบุตรและพระจิตประทานพระพรแก่ท่านทั้งหลายเถิด